วันก่อนบ่นว่าอยากกินข้าวเหนียวปิ้งไม่ได้กินนานแล้ว มาวันนี้ได้กินสมใจนั่นน่ะคนทำแต่ส่วนคนเนี้ยคนรอกิน วันนี้นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยตามด้วยมันก็นึ่งเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน หลังจากนั้นนำมันมาบี้ให้ละเอียดใส่น้ำตาลปรุงรสลงไป และขั้นตอนนี้มาทำน้ำหมุนข้าวเหนียวกันใช้เป็นกะทิและน้ำตาลทรายใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟนิดนึงนะคะ ให้น้ำตาลละลาย หลังจากที่รอน้ำตาลละลายขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปราดบนข้าวเหนียวได้เลย เพราะข้าวเหนียวเรานึ่งไว้แล้วกำลังร้อนๆเลยทุกคน ราดไปให้ได้รสชาติมันหวานเลยนะทุกคนสำหรับข้าวเหนียว เวลาที่เราปิ้งออกมาจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ นี่คนและมูนไปแบบนี้เลยนะคะ และหลังจากนั้นก็พักไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ ให้ข้าวเหนียวของเราเซ็ตตัวมา ตอนนี้ขอชิมก่อนบอกแล้วว่าเป็นแผนกชิมวันนี้ไม่ได้ทำเองมีคุณพี่ใจดีจัดให้และขั้นตอนนี้มาเตรียมในส่วนของใบตองกันได้เลยจ้าแซบจะห่อเป็นสองชั้นนะคะ อุ้ยพูดผิด พี่เขาจะห่อเป็นแบบสองชั้น ใส่ข้าวเหนียวลงไปแบบนี้และตามด้วยไส้มันเทศแน่นๆ ปรุงรสชาติมันหวานไปเลยจ้า และทำการห่อม้วนม้วนม้วนไปเลย นี่ก่อนจะม้วนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน วิธีการม้วนก็ม้วนแบบง่ายๆนะคะ เหมือนเราห่อข้าวต้มมัดคล้ายๆเนาะไม่เหมือน ขั้นตอนนี้ก็ใช้เข็มกลัดกัดหัวกัดท้ายไปเลยจ้านี่ รูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครจะห่อเป็นแบบรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ สมัยก่อนตอนเป็นเด็กก็ทานบ่อยแต่ตั้งแต่โตมาจำไม่ได้แล้วว่าทานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ นี่ตอนนี้ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนเราเป็นแผนกปิ้งย่างนะคะ นี่ปิ้งไปนะคะ แต่ระวังจะไหม้นะคะ ทุกคนกลับซ้ายกลับขวาด้านหน้าด้านบนนะคะ นี่จะได้แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนไปเตรียมใส่ภาชนะกันได้เลย เขาบอกว่าร้อนมากเลยทุกคนตอนนี้เพิ่งออกจากเตานะคะ หอมกลิ่นใบตองมากเลยขอบอกแต่ก็ใบตองแอบแพงนิดนึงนะคะทำเยอะไม่ได้ทุกคนนี่มา ตอนนี้ขั้นตอนสำคัญเป็นการชิมนั่นเองและแสบนั่นเองที่เป็นคนชิมนะคะ ทุกคนมาแกะดู เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะว่าจะเป็นแบบไหนไหมหรือเปล่านะคะ เพราะใบตองไหม้มากขอบอกทุกคนมาเปิดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ ขอบอกว่าว้าวมากเลยทุกคนแบบนี้ดีเลย กลิ่นหอมมากทุกคน แต่แอบร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งย่างหรือปิ้งมาใหม่ๆสดๆเลย ขอบอกทุกคนหวานมันฉันคือเธอหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆกินแล้วล่ะวันนี้ข้าวเหนียวปิ้งไส้มันเทศ วิธีทำแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่แสบนะคะ เพราะว่าที่นี่อะไรก็หากินยากถ้าไม่ทำกินเองก็ไม่ได้กินนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่แสบนะคะลองมาทำทานดูนะคะ อร่อยมาก